คุณพี่ดูสิเปลี่ยนสีได้ด้วยคุณพี่ลดมากดูสิเห็นปะเลอค่ามากๆคุณพี่เจ็ดสิบแปดบาทคุณพี่ขากัน ยู วี ใส่กันแดดใส่เที่ยวใส่ทำงานคุณพี่ขานะคุ้มกราบสวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้หนิงได้แว่นมาใหม่ค่ะคุณพี่ค่ะเป็นแว่น blueblock เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าเป็นแว่นเปลี่ยนเลนส์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแว่นเลนส์เป็นแว่น เป็น แว่นเป็นแว่นเลนส์เปลี่ยนสีตามโทน เขาเรียกแว่นอะไรอ่ะแว่นแว่นกรองอ่า นี่เป็นแว่นกัน ยู วี คุณพี่ขาอย่างงู้นเขาลอง นี่คุณพี่เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีเห็นป้าเวลาอยู่กลางแดดคุณพี่ขาถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มก็จะเป็นแว่นสายตาปกติคุณพี่ขานะไม่ใช่สายตาสิเป็นแว่นแบบกรองแสงคุณพี่ขานะในร้านของเขามีทั้งหมดสามสีให้เลือกเลยค่ะคุณพี่ขานะแล้วก็เป็นแว่นแฟชั่นด้วยคุณพี่ขานะเห็นไหมคุณพี่มันจะเปลี่ยนสีเห็นป้าอันนี้เวลาแบบเวลาโดนแดดสีก็จะเป็นประมาณนี้คุณพี่เห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณพี่ใส่ต้องสวยมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะใส่แล้วดูภูมิฐานดูทรงคุณวุฒิดูทรงความรู้มากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะคุณพี่ต้องดูดีมากๆเลยค่ะถ้าเกิดคุณพี่ใส่นะคุณพี่ใส่แล้วคุณพี่ก็ดูแบบภูมิฐานดูสวยดูเก๋ ดูมินิมอลมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะคุณพี่ด้วยความที่เลนเลนมันใหญ่มากคุณพี่ดูสิ สวยไหมคุณพี่เดี๋ยวน้องให้ดูแว่นชัดๆนะคุณพี่ขา ตัวกรอบแว่นจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะคุณพี่ขานี่ตัวกรอบแว่นก็จะเป็นงานโลหะผสมค่ะที่จิ้มมาเป็นสี grey ค่ะคุณพี่ขาตัวขาแว่นก็จะเป็นงานซิลิโคนหุ้มค่ะคุณพี่ขานะกันแรงกระแทกค่ะนะกันความบาดเจ็บระหว่างสวมใส่ค่ะคุณพี่ขานะแล้วก็สามารถปรับความยาวได้ค่ะคุณพี่ขา งานมีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยค่ะคุณพี่ขา งานประกอบประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่ขานะเขาจะให้เป็นแพ็กเกจกล่องมาให้ค่ะคุณพี่ขานะเป็นกล่องใส่แว่นคือแบบคุ้มค่ามากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะแล้วก็เป็นซองมาให้ค่ะคุณพี่ขานะแต่ว่าเขาไม่แถมผ้าเช็ดแว่นมาให้นะคุณพี่ตามองผ่านเลนส์ก็จะประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่ขาเห็นไหมนี่ค่ะคุณพี่เห็นความแตกต่างไหมเอ่ยนี่ประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่ขาความยาวขาแว่นประมาณหกนิ้วค่ะคุณพี่นะเอ๊ะหรือว่าประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วคุณพี่วัดยังไงนี่ถ้าวัดอย่างนี้ก็หกนิ้วค่ะคุณพี่ขานะความกว้างของหน้าเลนส์ก็ประมาณอืม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะคุณพี่นะแล้วก็ถ้าเกิดระหว่างเลนส์ก็ประมาณห้านิ้วค่ะคุณพี่ขานะถ้าเกิดว่าขาถึงขาก็ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วค่ะคุณพี่ความกว้างของตัวเลนส์ก็ประมาณสองนิ้วค่ะคุณพี่คุณพี่งานจริงสวยมากเลยคุณพี่ขานะราคาไม่ถึงร้อยคุณพี่ขา นี่ค่ะคุณพี่เวลาใส่แล้วจะตัดแสงเวลามองหน้าจอประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่เห็นไหมนี่เห็นปะอันนี้สว่างอันนี้มืดเห็นไหมนี่ตัดแสงได้จริงคุณพี่ขาราคาประมาณเจ็ดสิบแปดบาทคุณพี่ขานะใส่แล้วสวยด้วยเท่ด้วยแล้วแบบมีประโยชน์ด้วยคุณพี่ขานะสนใจหนึ่งปักพิกัดวันนั้นคุณพี่ขานะใส่แล้วคุณพี่ต้องดูสวยดูหล่อดูเท่ดู smart ดูภูมิฐานมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะรับรองค่ะคุณพี่ขานะไม่ดูเด็กเกินไปแล้วก็ไม่ดูผู้ใหญ่เกินไปค่ะคุณพี่ขานะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ หนึ่งปักพิกัดไว้แล้วนะคุณพี่